กุสลาธัมมา ธรรมทั้งหลายที่เป็นกุศล อกุสลาธัมมา ธรรมทั้งหลายที่เป็นอกุศล อัพยากตาธัมมา ธรรมทั้งหลายที่เป็นกลาง กตเมธัมมากุสลา ธรรมที่เป็นกุศลเป็นไฉน ยัสมิงสมเย ในสมัยใด กามาวจรัง กุสลังจิตตัง อุปันนังโหติ โสมนัสสะ สหคตัง กามาวจรกุศลจิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยความยินดี ญาณสัมปยุตตัง ประกอบด้วยปัญญา ปารภอารมณ์ใดๆ รูปารัมมณังวา มีรูปเป็นอารมณ์บ้าง สัทธารัมมณังวา มีเสียงเป็นอารมณ์บ้าง คันธารัมมณังวา มีกลิ่นเป็นอารมณ์บ้าง รสารัมมณังวา มีรสเป็นอารมณ์บ้าง โผฏฐัพพารัมมณังวา มีสัมผัสเป็นอารมณ์บ้าง ธัมมารัมมณังวา มีธรรมเป็นอารมณ์บ้าง ยังยังวา ปนารัพพตัสมิงสมเย ผัสโสโหติ อีกอย่างหนึ่ง ความปรารภแห่งจิต เกิดขึ้นในอารมณ์ใดก็ดี ผัสสะ เกิดขึ้นในสมัยนั้น อวิกเขโปโหติ ความไม่ฟุ้งซ่านย่อมบังเกิดขึ้น เยวาปนะตัสมิงสมเย อีกอย่างหนึ่ง ในสมัยนั้นธรรมเหล่าใด อัญเยปิอัตถิปฏิจจสมุปปันนา อรูปิโนธัมมา แม้อื่นมีอยู่เป็นธรรมที่ไม่มีรูป อาศัยกันและกันเกิดขึ้น อิเมธัมมากุสลา ธรรมเหล่านี้เป็นกุศล ปัญจขันธา ขันธ์ห้าคือ รูปขันโท กองของรูป เวทนาขันโท กองของความเสวยอารมณ์ สัญญาขันโท กองของความจำได้หมายรู้ สังขารขันโท กองของความนึกคิดปรุงแต่ง วิญญาณขันโท กองของความรู้แจ้งในอารมณ์ ตัตถะกัตโมรูปขันโท บรรดาขันธ์ทั้งหมด รูปขันธ์เป็นอย่างไร ยังกินจิรูปัง รูปอย่างใดอย่างหนึ่ง อตีตานาคตะปัจจุปันนัง ที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน อัจฉตังวาพหิทธาวา ภายในก็ตาม ภายนอกก็ตาม โอลาริกังวา สุขุมังวา หยาบก็ตาม ละเอียดก็ตาม หีนังวา ปณีตังวา เลวก็ตาม ประณีตก็ตาม ยังทูเรวา สันติเกวา อยู่ไกลก็ตาม อยู่ใกล้ก็ตาม ตเทกัจฉัง อภิสัญญูหิตวา อภิสังขิปิตวา ประมวลย่อรวมกัน อยังวุจจติ รูปขันโธ เรียกว่ารูปขันธ์ สังคโห อสังคโห การสงเคราะห์ การสงเคราะห์ไม่ได้คือ สังคหิเตนะอสังคหิตัง ธรรมที่สงเคราะห์ได้กับธรรมที่สงเคราะห์ไม่ได้ อสังคหิเตนะสังคหิตัง ธรรมที่สงเคราะห์ไม่ได้กับธรรมที่สงเคราะห์ได้ สังคหิเตนะสังคหิตัง ธรรมที่สงเคราะห์ได้กับธรรมที่สงเคราะห์ได้ อสังคหิเตนะอสังคหิตัง ธรรมที่สงเคราะห์ไม่ได้กับธรรมที่สงเคราะห์ไม่ได้ สัมปโยโควิปปโยโค ธรรมที่ประกอบกันได้ ธรรมที่ประกอบกันไม่ได้ สัมปยุตเตนะวิปปยุตตัง ธรรมที่ประกอบกันได้กับธรรมที่ประกอบกันไม่ได้ วิปปยุตเตนะสัมปยุตตัง ธรรมที่ประกอบกันไม่ได้กับธรรมที่ประกอบกันได้ อสังคหิตัง จัดเป็นธรรมที่สงเคราะห์ไม่ได้ ฉะปัญญัตติโย บัญญัติหกประการคือ ขันธปัญญัตติ การบัญญัติธรรมที่เป็นหมวดหมู่กันว่าขันธ์ อายตนะปัญญัตติ การบัญญัติธรรมอันเป็นบ่อเกิดว่าอายตนะ ธาตุปัญญัตติ การบัญญัติธรรมที่ทรงตัวอยู่ว่าธาตุ สัจจปัญญัตติ การบัญญัติธรรมที่เป็นของจริงว่า สัจจะ อินทริยปัญญัตติ การบัญญัติธรรมที่เป็นใหญ่กว่าอินทรีย์ ปุคคลปัญญัตติ การบัญญัติจำพวกบุคคลของบุคคลทั้งหลาย กิตตาวตา ปุคคลานัง ปุคคลปัญญัตติ บุคคลบัญญัติของบุคคลมีเท่าไร สมยวิมุตโต บุคคลผู้พ้นในสมัย อสมยวิมุตโต บุคคลผู้พ้นโดยไม่มีสมัย กุปปะธัมโม บุคคลผู้มีธรรมที่กำเริบได้ อกุปปะธัมโม บุคคลผู้มีธรรมที่กำเริบไม่ได้ ปริหานธัมโม บุคคลผู้มีธรรมที่เสื่อมได้ อปริหานธัมโม บุคคลผู้มีธรรมที่เสื่อมไม่ได้ เจตนาภัพโพ บุคคลผู้มีธรรมที่ควรแก่เจตนา อนุรักขณาภัพโพ บุคคลผู้มีธรรมที่ควรแก่การรักษา ปุถุชโน บุคคลผู้เป็นปุถุชน โคตรภู บุคคลผู้ข้ามโคตร พยูปรโต บุคคลผู้เว้นชั่วเพราะความกลัว อภยูปรโต บุคคลผู้เว้นชั่วเพราะความไม่กลัว ภัพพาคมโน บุคคลผู้ควรแก่มรรคผลนิพพาน อภัพพาคมโน บุคคลผู้ไม่ควรแก่มรรคผลนิพพาน นิยโต บุคคลผู้เที่ยง อนิยโต บุคคลผู้ไม่เที่ยง ปฏิปันนโก บุคคลผู้ปฏิบัติอริยมรรค พเลทิโต บุคคลผู้ตั้งอยู่ในอริยผล อะระหา บุคคลผู้เป็นพระอรหันต์ อรหัตตายะปฏิปันโน บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อเป็นพระอรหันต์ ปุคคโล อุปลัพพติ สัจฉิกัตถปรมัตเถนาติ ท่านเห็นว่า สัตว์ บุคคล มีอัตถะโดยแจ่มแจ้ง เป็นความจริงแท้หรือ อามันตา ถูกแล้ว โยสัจฉิกัตโถ ปรมัตโถ ตะโต โสปุคคโล อุปลัพพติ สัจฉิกัตถปรมัตเถนาติ ความจริงแท้อันใดมีอยู่ ท่านค้นหา สัตว์ บุคคล ในความจริงแท้นั้นได้หรือ นะเหวังวัตตัพเพ ไม่ควรกล่าวอย่างนั้น อาชานาหิ นิคหัง ท่านจงรู้ความผิดเถิด หันจิปุคคโล อุปลัพพติ สัจฉิกัตถปรมัตเถนะ ถ้าหากท่านค้นหา สัตว์ บุคคล ได้ในความจริงแท้แล้ว เตนะ
วะตะเร วัตตัพเพ
โยสัจฉิกัตโถ ปรมัตโถ ตโตโสปุคคโล อุปลัพพติ สัจฉิกัตถปรมัตเถนาติ มิจฉา ท่านควรกล่าวว่าความจริงแท้อันใดมีอยู่ เราค้นหา สัตว์ บุคคล นั้นได้โดยความจริงแท้ แต่คำตอบของท่านที่ว่าความจริงแท้อันใดมีอยู่ เราค้นหา สัตว์ บุคคล นั้นไม่ได้โดยความจริงแท้ จึงขัดแย้งกันเอง เยเกจิกุสลาธัมมา ธรรมเหล่าใดเป็นกุศล สัพเพเตกุสลมูลา ธรรมเหล่านั้นทั้งหมดเป็นกุศลมูล เยวาปนะกุสลมูลา ก็หรือว่าธรรมเหล่าใดเป็นกุศลมูล สัพเพเตธัมมากุสลา ธรรมเหล่านั้นทั้งหมดเป็นกุศล เยเกจิกุสลาธัมมา ธรรมเหล่าใดเป็นกุศล สัพเพเตกุสลมูเลนะ เอกมูลา ธรรมเหล่านั้นทั้งหมดมีมูลอันเดียวกับกุศลมูล เยวาปนะกุสลมูเลนะ เอกมูลา ก็หรือว่าธรรมเหล่าใดมีมูลอันเดียวกับกุศลมูล สัพเพเตธัมมากุสลา ธรรมเหล่านั้นทั้งหมดเป็นกุศล เหตุปัจจโย ธรรมที่มีเหตุเป็นปัจจัย อารัมมณปัจจโย ธรรมที่มีอารมณ์เป็นปัจจัย อธิปติปัจจโย ธรรมที่มีอธิบดีเป็นปัจจัย อนันตรปัจจโย ธรรมที่ไม่มีระหว่างขั้นเป็นปัจจัย สมนันตรปัจจโย ธรรมที่ไม่มีระหว่างขั้นเลยเป็นปัจจัย สหชาตปัจจโย ธรรมที่เกิดพร้อมกันเป็นปัจจัย อัญญมัญญปัจจโย ธรรมที่เป็นปัจจัยอาศัยกันและกัน นิสสยปัจจโย ธรรมที่มีนิสัยเป็นปัจจัย อุปนิสสยปัจจโย ธรรมที่มีอุปนิสัยเป็นปัจจัย ปุเรชาตปัจจโย ธรรมที่มีการเกิดก่อนเป็นปัจจัย ปัจฉาชาตปัจจโย ธรรมที่มีการเกิดภายหลังเป็นปัจจัย อเสวนปัจจโย ธรรมที่มีการเสพเป็นปัจจัย กัมมปัจจโย ธรรมที่มีกรรมเป็นปัจจัย วิปากปัจจโย ธรรมที่มีวิบากเป็นปัจจัย อาหารปัจจโย ธรรมที่มีอาหารเป็นปัจจัย อินทรียปัจจโย ธรรมที่มีอินทรีย์เป็นปัจจัย ฌานปัจจโย ธรรมที่มีฌานเป็นปัจจัย มัคคปัจจโย ธรรมที่มีมรรคเป็นปัจจัย สัมปยุตตปัจจโย ธรรมที่มีการประกอบเป็นปัจจัย วิปปยุตตปัจจโย ธรรมที่ไม่มีการประกอบเป็นปัจจัย อธิปัจจโย ธรรมที่มีเป็นปัจจัย นัตถิปัจจโย ธรรมที่ไม่มีเป็นปัจจัย วิคตปัจจโย ธรรมที่ปราศจากไปเป็นปัจจัย อวิคตปัจจโย ธรรมที่ไม่ปราศจากไปเป็นปัจจัย